ตัวอย่างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้วงจรศึกษาหรือ Lesson Study ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ โดยเน้นกระบวนการวางแผน การนำไปใช้และสังเกต การอภิปรายและสะท้อนบทเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้ครูได้มองเห็นการสอนและการเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ครูร่วมกันอภิปรายแผนและนำไปปรับใช้ การสังเกตสะท้อนแนวคิดทำให้ครูเข้าใจและเห็นภาพว่าการสอนของตนเป็นอย่างไร ส่งผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการสอนและการพัฒนาหลักสูตร ส่งผลให้การใช้วงจรศึกษาหรือ Lesson Study ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณประสบความสำเร็จ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พี่ไนท์บอกว่าได้ 120 องศา อ่ะ ทุกคนลองทดลองดู พี่เขาได้แล้วหนึ่งรอบ หนึ่งเครื่อง ทำมุมร้อย โปรแกรม Scratch เนี่ยเขาเอาไปสร้างเกมได้ด้วยนะครับ ทำเป็นสื่อการสอนสร้างเกมให้พวกเราเล่นนะครับ เนาะ โอเค